สวัสดีครับผมยุ่งหัวตะเข้นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับในวันนี้ ผมก็จะมาแชร์ความรู้ เหรียญยอดนิยมนะครับเหรียญใหม่ยอดนิยม นะตอนนี้นะครับ เป็นเหรียญ สำนักบ้านมีดี นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมเป็นนวหูตัน นะครับประวัติความเป็นมาของเหรียญนี้นะครับนวหูตันพ่อป่องแจกฟรี เป็นที่ระลึกท่านละ1เหรียญ นะครับให้เป็นของที่ระลึก เป็นของขวัญจากพ่อมอบให้ลูก ไว้บูชานะครับเป็นตัวแทนความรักความเมตตาที่ครูมอบให้ศิษย์ เหรียญยันครูมีดีนะครับด้านหลังจะเป็นยันบัวแก้ว สร้างจาก โลหะพิเศษนวโลหะศักดิ์สิทธิ์นะครับจำนวนสร้างทั้งหมด 2,000 เหรียญ ตอกโค้ดตอกหมายเลขทุกเหรียญ นะครับพ่อป่องเนี่ยแจกฟรีนะครับให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานที่วัดเวฬุวัน นะครับในวันอาทิตย์ที่15 กันยา 2562 นะครับก็ผ่านมา2 ปีกว่าแล้วนะครับเหรียญ นวหูตัน เป็นเหรียญที่มีความนิยมมากนะครับในขณะนี้ ศิษย์สายตรงเนี่ยครับแทบจะมีบูชากันทุกคนเลยแทบไม่ยอมออกของกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู วิธีการดูว่า มีหลักในการพิจารณายังไงนะครับสำหรับเหรียญนวหูตัน เดี๋ยวดูลักษณะทั่วไปของเหรียญก่อนนะครับ ด้านล่างก็จะประกอบด้วยนะครับ ด้านซ้าย ของเหรียญนะครับของซ้ายมือเรานะครับจะประกอบไปด้วย2โค้ดนะครับมีคำว่ามีนะครับด้านขวาก็ คำว่าดีนะครับพร้อม run number ด้านล่าง มียันตรงกลาง ด้านหลังเหรียญ นะครับก็จะเป็นยันบัวแก้วประจำสำนัก นี่ยันบัวแก้วแบบนี้ สวยงามนะครับเหรียญมีลักษณะสวยงามในด้านพุทธศิลป์ ด้านยัน จำนวนสร้าง 2,000 เหรียญ นะครับแล้วแทบจะไม่มีหมุนเวียนแล้วครับณขณะนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิจารณากัน ว่าตรงไหนจุดเป็นจุดพิจารณา สำหรับผม นะครับผมหยิบเหรียญมาเนี่ยผมจะส่อง บริเวณถัดจากหูเหรียญด้านซ้ายมือ มันจะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับมันจะมี ขีดปิ้นอยู่ เป็นแบบนี้ทุกเหรียญ นะครับแล้วก็มีร่องรอย signature บนผิวเหรียญนะครับขีดปิ้นแบบนี้จะมีทุกเหรียญให้เดี๋ยวลองส่องเหรียญอื่นดูบ้าง นี่เหรียญนี้เห็นชัดเลยเห็นไหมครับแล้วก็จะมี ร่องรอยนะครับบนขอบเหรียญเป็น signature แบบนี้ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่สามารถพิจารณาได้มีทุกเหรียญหยิบเหรียญไหนก็ได้ครับส่องขึ้นมา นี่จะมีคีบเห็นไหมครับ มีแค่ในจุดนี้นะครับ ทุกเหรียญจะมีมากมีน้อย เห็นไหมครับแล้วร่องรอยบนขอบจะเป็น signature นะครับรอยฝน เดี๋ยวลองหยิบอีก2เหรียญนะครับ นี่เห็นไหมครับ ชัดเลย จะเป็นร่องแบบนี้นะครับบนขอบนะครับเป็นรอย signature เป็นร่องๆเป็นขีดๆแบบนี้นะครับพร้อมคีบปิ้น จุดจบง่ายนะครับเหรียญนี้ มีความชัดเจนมากๆเนื่องจากทำ2โค้ดบวก run number นะครับแถมเป็นเหรียญเนี่ยมีเอกลักษณ์ในหลักการในการพิจารณานะครับเล่นง่ายจบง่าย ดูเหรียญสุดท้ายนี่ครับ เห็นไหมครับเหรียญผ่านการแช่น้ำมนต์ทุกเหรียญนะครับเราจะเห็นคราบเป็นคราบแช่น้ำมนต์อันนี้ไม่ต้องตกใจ นะครับเหรียญอยู่ใน มีการผ่านการแช่น้ำมนต์ทุกเหรียญคราวนี้เรามาพิจารณาขอบนะครับว่าขอบตัดของเหรียญเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจับขอบให้ดู สี่เหรียญไปเลยดีกว่าครับ ลักษณะของขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามือเราลักษณะของขอบเหรียญ นี่ จะเป็นร่องรอยลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยววนดูทั่วๆด้านล่างเหรียญ ด้านล่างนะครับ พลิกไปด้านซ้ายมือเราบ้างนะครับขอบด้านซ้ายมือเรา นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เป็นร่องรอยธรรมชาติเป็นเหรียญที่น่าใช้ ประสบการณ์มากเลยนะครับเหรียญนวหูตัน แล้วเป็นที่ต้องการ ของหมู่ลูกศิษย์มากนะครับในขณะนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับ หลักในการพิจารณาเหรียญนวะหูตัน หลังยันบัวแก้วนะครับท่านใดมีสามารถส่งมาขายผมได้นะครับที่ Facebook ยุ่งหัวตะเข้ก็ได้นะครับหรือจะใต้คลิปใน YouTube ก็ได้นะครับทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับถ้าท่านใดมีเหรียญนวะหูตันผมรับเช่า ในราคาที่ดีนะครับเอาอย่างนี้ละกัน วันนี้นะครับก็มาแชร์ความรู้ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามผมทุกคลิปนะครับสวัสดีครับ